ประเด็นสุดท้ายครับกับความที่มนุษย์โลกของเราเนี่ยนะครับอยู่กันในสังคมและก็อยู่ในธรรมชาติโดยเฉพาะสัตว์โลกด้วยกันเนี่ยครับชาวบ้านก็ได้มีการช่วยลูกนกหัวขวานแดงลายที่เพิ่งหัดบินนะครับแล้วก็พลัดตกจากต้นไม้บาดเจ็บไปไหนไม่ได้ครับแล้วนำมาเลี้ยงดูจนฟื้นนำกลับไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาตินะครับบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่พบเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้และพบเห็นค่อนข้างยากในป่าธรรมชาติไปดูความสวยงามกันครับ ชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นชาวสวนยางในพื้นที่หมู่ที่แปดบ้านสาลาน้ำตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาก็ไปพบลูกนกหัวขวานแดงลายเพิ่งหัดบินครับแล้วก็พลัดตกลงมาจากต้นไม้ในสวนยางพาราขณะออกไปกรีดยางในช่วงเช้า โดยลูกนกหัวขวานแดงลายตัวนี้ก็อยู่บนหน้ายางสูงจากพื้นดินเล็กน้อยในสภาพที่เกาะนิ่งบินไปไหนไม่ได้ซึ่งน่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอ่อนล้าจากความพยายามบินขึ้นต้นไม้เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนั่นเองและรอหาพ่อแม่ของมันอยู่ตัวเดียว ชาวบ้านจึงจับและเอามาใส่กรงพักฟื้นให้หายดีรวมทั้งคอยให้น้ำหาหนอนให้มันกินครับแต่นกหัวขวานค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากเพราะว่าอาหารของมันก็จะกินพวกหนอนที่อยู่ในโพรงต้นไม้เป็นหลักและหลังจากที่ช่วยเลี้ยงดู ลูกนกหัวขวานแดงลายตัวนี้อยู่ราวๆ สองถึงสาม วันจนรอดเริ่มแข็งแรงขึ้นเป็นปกติครับเมื่อจับดูก็จะจะงอยนะครับปากจิกมือตามธรรมชาติของนกหัวขวานเนี่ยนะครับจึงพาไปปล่อยคืนสู่ป่าให้มันกลับไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติเหมือนเดิม ได้บุญครับแบบนี้ครับเวลาเราเห็นสัตว์เลี้ยง โดน ทิ้งโดนเกิดเป็นอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูแลนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชีวิตที่อยู่ในบนโลกของเราด้วยเช่นกัน สำหรับนกหัวขวานลายแดงเป็นหนึ่งในสายพันธุ์นกหัวขวานในจำนวน สามสิบถึงสี่สิบ สายพันธุ์ครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่พบเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้พบเห็นในป่าธรรมชาติค่อนข้างหายากโดยเป็นนกที่มีความสามารถสามารถที่จะไต่ขึ้นลงตามต้นไม้ได้ดีในแนวตั้งด้วยขาที่สั้นด้วยครับและเล็บที่แหลมคมมีนิ้วหน้าสองนิ้วนิ้วหลังสองนิ้วด้วยครับ โดยการหาอาหารก็จะใช้จะงอยปากเนี่ยนะครับที่แหลมและก็ยาวแข็งแรงเหมือนลิ่มเลยครับเจาะลำต้นของต้นไม้ใหญ่ประเภทไม้ยืนต้นจนเป็นรูอย่างที่เราเห็นในหนังเนี่ยครับเพื่อหาหนอนและแมลงที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกไม้และเนื้อไม้กินเป็นอาหารด้วยการใช้ลิ้นและน้ำลายที่เหนียวดึงหนอนออกมาครับและลิ้นของนกหัวขวานเมื่อยืดออกมาก็จะยาวมาก นอกจากนี้นกหัวขวานยังมีพฤติกรรมการวางไข่ที่แปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากออกไข่แล้วตัวผู้จะเป็นฝ่ายเข้าไปกกไข่และเลี้ยงดูลูกอ่อนเป็นหลัก โดยมีตัวเมียเนี่ยครับมาช่วยบ้างเป็นครั้งคราว และจะอาศัยอยู่ในโพรงไม้ครับ เราก็เคยเห็นในหนังนะครับว่านกหัวขวาน แต่เป็นนี้ตัวนี้เป็นพันธุ์นกหัวขวานแดงลายนะครับ เห็นไหมฮะก็ธรรมชาติของมันนะครับ ใช้เวลาในการเจาะเจาะเจาะเพื่อหาหนอนตามเปลือกไม้ตามโพรงไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ ธรรมชาติก็เป็นแบบนั้น และก็เป็นสัตว์หายากด้วยนะครับ เจอแล้วเอามาพักพิง สองถึงสาม วันช่วยดูแลจนแข็งแรง และก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ